รังเทจะคาเมกรุวนา คาหเนเคหะวัตถุมีเขเตภูมาจยันตุเท วาชระ พระวิสเมยังคาขันธพนาคา
ใครอยากได้ข้อเท้าหิรัญยภูข้อเท้าพญาศูนย์
ติ หันตาสันติเก
หมดนี่
ยังนีวรวัจจะ
ไปทำบุญสามร้อย ทำบุญสามร้อย
นังสาภโวเม
เออได้หนึ่งองค์
สุนันตุ
ใครจะได้รูปถ่ายรูปฝ่าเท้า
ธัมมัส สะวนากาโล
ไปทำบุญผ้าไตร ได้หนึ่งแผ่นผ้าไตรถวาย
อะ ยัมพทันตา
เออบริวารกฐิน
ธัมมัส
ถวายร่วมกับกฐินนะจ๊ะ
สวนากาโลอะ
เอาอธิษฐานอธิษฐานสาธุขออำนาจบารมี
ยัมพทันตา ธัมมัส สะ
พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เออ
วนากา
ขออำนาจบารมีพ่อท้าวหิรัญยภูพ่อท้าวพญาศูนย์เทพรวยทันใจ
โล อะ ยัม
เออขอให้ลูกหลานไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน
พ ทั น ตา
รวยรวยรวยทันใจเจ้าค่ะ เอา หนึ่งพวงคล้องข้อเท้าหนึ่งพวงคล้องเทพรวยทันใจ
นอบน้อมรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งพวงอนุโมทนาสาธุ
คุณพระคุณเจ้า
ทุกคนทุกท่านค่ะ
คุณบิดรมารดา
หนึ่งพวงคล้องข้อเท้าหนึ่งพวงคล้องเทพรวยทันใจ
คุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขึ้นยืนแท่นเอาหน้าผากไปแตะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
นิ้วชี้ให้เทพรวยทันใจแช่ง
น้อม รำลึก ถึงท่านเจ้าที่เจ้าทาง
แช่งให้รวยทันใจ แช่งให้หายเจ็บหายจนทันใจ
เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าห้วยเจ้าหนอง
ขอบารมีพ่อท้าวหิรัญภูพ่อท้าวพญาศูนย์
เจ้าของเมืองบางระหารใหญ่ ไม่ปรึกษา
เทพรวยทันใจประทานพร
เจ้าถนนหนทาง
เอาใครจะทำบุญเอาสองพวงลูกมาสองพวงสองพวงฟรีฟรีฟรี
ทั้งพระเสื้อเมืองทรงเมืองพระหลักเมือง หลักพระนครชัยศรีอินจันทร์มั่นคง เยกราตากรีตามโมร้าย
ฟรีฟรีฟรีพวงมาลัยฟรี
นายป่าช้าพระภูมิวัด
พวงมาลัยฟรีจะทำบุญเสียบใส่ตรงเท้า
พระ สยามเทวาธิราชเจ้า
จะทำบุญเอาหนึ่งพวงของข้อเท้าหนึ่งพวงของ
เจ้าพ่อเจ็ดตะคุบ เจ้าพ่อพญาแล
เทพรวยทันใจ
ปู่เขาวงปู่องครักษ์
ท่านที่นำซองมาปูเดิน
และเจ้าพ่อระฆังหลวง
ตรงหน้าศาลาตรงที่นำศาลา
ณบัดนี้ข้าพระเจ้าจะกระทำพิธีการ
ใครจะตั้งคุ้มต้นกล้วยทางโน้นตั้งคุ้ม
ลงหัวใจเงินล้าน
ใครจะตั้งคุ้มโน่นตอต้นกล้วยทางโน้น
เลิกเป็นทาส
ใครจะเสียบผ้าไตรใครถวายพระ
แก่ความยากจน จึงขอน้อมรำลึกนึกถึง
เวลาถวายกฐิน
องค์เสด็จพ่อพระปิย
เออก็ไปทำบุญ
มหาราช ว่า
เปลี่ยนผ้าไตรเข้าผ้าไตรมีรูปข้อเท้า
พระสยามมิโท วโรอิติพุทธสังมิอิติอรหัง
ให้หนึ่ง แผ่น ไปทำบุญสามร้อยเข้ากฐินกองละสามร้อย
สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ
มีข้อเท้าหิรัญยภูให้หนึ่งองค์
ปฏิปติ
รุ่นหมดนี่
มหาราโภ อิติปิโสภควาเอหิสุวรรณังวาราชาอิทธิ
หมดนี่หมดนี่ เอาหยิบพวงมาลัยสองพวงสองพวงสองพวงขอพร
ฤทธิพุทธนิมิตัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อม
หยิบพวงมาลัยสองพวงสองพวงขอพร
รำลึกนึกถึง
เออพวงหนึ่งของข้อเท้า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อปาน
พวงหนึ่งของเทพรวยทันใจ
วัดบางนมโค น้อมรำลึก
หมดมาใช้สองใบลูก
นึกถึงหลวงพ่อ
หยิบพวงมาลัยมาก่อน
พระราชพรหมยานฤาษีลิงดำ
มีไหม พวกสองใบพับลง
วัดผาสุง
เสียบ ก็สาธุขอ
นอบน้อมรำลึกนึกถึง กระทำพิธีการลงหัวใจเงินล้าน
เออของ
ให้เลิกเป็นทาสของความยากจน
พับยาวพับยาวจะได้กินยาวๆหน่อยลูก
เปิดกระเป๋าไว้นะลูกตั้งใจให้ดี
เออจะได้เหลือกินเหลือเก็บอธิษฐานสาธุพับเท้า
อ่ะ แล้วก็ให้ลูกหลานตั้งใจพร้อมๆกันเนาะ
ของเหยียบ
เปิดกระเป๋าโยมเปิดกระเป๋าแล้วแหกมาด้วย
ตั้ง เออ เอาแค่เปิดพอ
มาหนึ่งใบ
ฮะ
ไม่ต้องแหก
มันไม่เหมือนกันอาจารย์กระเป๋าบางอย่างไม่เหมือนกันนะ
ทำไม
บางทีมันจะเป็นพับอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดแต่อีนั่นมันต้องรูดแล้วก็แหก
อ๋อ อ๋อ
กระเป๋าไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อ รู้รู้ซะด้วยว่ากระเป๋ามีหลายแบบ
นะ
อ้าวตั้งใจให้ดีเนาะ
ใครจะขอพรก็ถาม
แล้วก็ตั้ง นะโมสามจบขึ้นมาพร้อมกันนะลูกนะ
จ้าเชิญจ้า
นะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวยทันใจ
โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาจ้ามาจ้ามาจ้าไม่เจ็บไม่เจ็บ
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะตั้งใจว่าตามให้ดีนะลูก สุทินนัง สาธุใครว่าดังขอให้ถูกหวยนะ สุทินนัง ใครว่าสุดเสียงขอให้รวยเป็นโคตรเศรษฐีนะสุทินนัง วะตะเมธานัง อาสาวะขยาวะหัง นิพพานัง ปัจจโยโห ตุ สาธุ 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 ชัยยะ ชัยยะ
ชัยยะ
ชนะความจน
ชนะความโย
ชนะอุปสรรค
ชนะอุปสรรค
ชัยยะ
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 ให้แคล้วคลาด
ให้แคล้วคลาด
ให้ปลอดภัย
ปลอดภัย
ให้ไปดี
ให้ไปดี
มาดี
ฮะ
อะไร
ไอ้คำนี้ผมได้ยินบ่อยเลยไปดีมาดีเนี่ย
ทำไม
ก็
ผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย
ไปไม่กลับกลับไม่ตื่น
เออคนละอย่างกัน
หล่อจ้า
ไปดีก็มาดีก็มาวัดเนี่ย มาทำบุญไปดีก็กลับบ้านดีๆเออ
อ๋อแต่นี่ เมียมันเวลาผัวตายบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ
ทำไม อ่า
แต่อยู่ตอนเป็นไม่เสือกให้ไปอ่ะ
มันจะชอบไปที่ไม่ค่อยดีสิเออเอ้าชัยยะ
ดี ชัยยะ
นะบารมี
นะบารมี
ชัยยะ
ชัย
เรียกเงินเรียกทอง
เรียกเงินเรียกทอง
เรียกโชคเรียกลาภ
เรียกโชคเรียกลาภ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
นะเงิน
นะเงิน
นะทอง
นะทอง
นะโชค
นะโชค
นะลาภ
นะลาภ
นะมั่ง
นะมั่ง
นะมี
นะมี
นะร่ำ
นะร่ำ
นะรวย
นะรวย
นะจงบังเกิด
นะจงบังเกิด
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
นะเรียก
นะเรียก
โม มา
โมมา
นะพ่อ
นะพ่อ
โม แม่
โมแม่
นะเรียก
นะเรียก
โมมา
โมมา
นะพ่อให้เงิน
นะพ่อให้เงิน
โมแม่ให้ทอง
แม่โมให้ทอง
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ลงมาให้นะ
ลงมาให้นะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เอาตั้งใจ
สาธุสาธุ
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าแล้วว่าตามเอาเงินตบตบตบให้เราคิดอย่างนี้โยมฟังให้ดีให้เราเปิดกระเป๋าแล้วคิดว่า เงินที่เราเรียกมาเนี่ย มันมาอยู่เต็มกระเป๋าแล้ว มันล้น
นี่จาน
มันล้นเราจะตบให้มันเข้าไป
จาน เราเมียอยู่ใกล้ๆผัว
ทำไม
ตบกระเป๋าผัวมาใส่กระเป๋าเมียจ้ะ
อ่ะอย่าทำอย่างนั้น นี่หลวงพ่อ บางคนก็คิดอย่างนี้
จ้า จ้า
ผัวทำงานมาทำไมไม่ให้ตังค์เมีย
จ้า
มันต้องแบ่งแยก
จ้า
เราอย่าลืมนะว่าคนยังมีสองขา
จ้า
ยาผัวหมดยังมีเมียเสริมนะ
จ้าจ้า
เหมือนเหมือนสมัยก่อนนะหลวงพ่อนี่ก็เคย
เฮ้ย
สมัยก่อนแม่แจ๋วอะแม่แจ๋วเดชจินดา
อ๋อแม่ผม
เออผมมาทันแม่หลวงพ่อนะ
จ้า
สมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ยจะเอาเงินให้โยมแม่
จ้า
แต่พอหลวงพ่อจะซื้อที่ให้วัดจะทำอะไรแม่ก็เก็บเงินที่หลวงพ่อให้นะเอามาให้ใหม่
จ้า
เอามาช่วยหลวงพ่อ
จ้า
ผมก็มานั่งคิดโอ้ ไอความรักเนี่ยมันเอาไปมันก็เก็บไว้ให้กัน
จ้า
เออมันไม่ได้เอาไปใช้อะไรมาก
จ้า
แต่ถ้ามีกระเป๋าเดียว ใช้ปุ๊บ ก็หมดปั๊บ
จ้า
ลำบากด้วยกัน
จ้า
นะดังนั้นทำของใครของมันเด้อ
จ้า
เอออ่ะ
กิ๊กเก่ากิ๊กเก่ากิ๊กเก่าอยู่กิ๊กใหม่มาจ้า
โอ้โห
ตังตังตัง
ขอตังค์นะอ่ะให้คิดว่าเงินมันมากองอยู่ข้างหน้ากระเป๋าเราเนี่ยมันล้นอันนี้เป็นมโนมยิทธิ จำไว้นะลูกไม่ได้มโนภาพนะมโนมยิทธิ นะ หลับตา คิดว่าเงินมากองอยู่ข้างหน้า และตบ ตบตบเข้าไปที่ปากกระเป๋าตบไปตบแรงเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าได้ยินเสียงนะเงินมันยิ่งมานะอ้าวตบไปไม่บอกให้หยุดห้ามหยุดนะใครหยุดจนตายเลยนี่เรื่องจริง นะเอาตบปากกระเป๋านะลูก อ้าปากกระเป๋าแล้วตบตบตบไปนะอ่ะแล้วว่าตามนะชัยยะ นะเรียก โมมา สัพเพชนา พระหูชนา
เอามามาพวงสองพวงสองพวง
เงินไหลมา
สองพวงสองพวงมา
เท มา ทองไหลมา เท
เอาสองพวงมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนเอาสองพวงมา
มา ทรัพย์สินไหลมา เท
สองพวงมา
มา ตบเร็วๆหน่อยสิ
เอาสองสองพวงสองพวงได้ยังพวงอะไรได้ยัง
ชัยยะ
เอาพนมมือขึ้น
นาสังสิโม
สาธุ
พรหมา
ด้วยอำนาจบารมี
จากมหาเทวา
แห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขออำนาจบารมีพระ
เร็วๆนะจะเรียกเงินล้านแล้วเมื่อกี้เรียกแค่เงินร้อย
พญากหูพระขาวพนาสู เทพรวยทันใจ
นะอันนี้เรียกเงินล้านเอาตบเร็วๆ
ขอให้ข้าพเจ้า
วัน
ลูกนะ
ชื่อ
นี้วันนี้ถือว่าโชคดี
นามสกุลบ้านเลขที่หลัก
อ่า
มากมากมาก
เรื่อง ไม่เจ็บ
โดยเฉพาะ
ทำไม
ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน
อาจารย์ฤาษีเนรท่านพระเจ้าคุณ เดี๋ยวนี้เขาดังฮะ
รวยรวยรวยทันใจ
ทำไมอ่ะ
ดังฮะใครนิมนต์ก็
ด้วย
ทำไม
ไม่ไป
เจ้าค่
ใครนิมนต์
ไม่กลัวโค
ะ
ก็ไม่ไป
วิด
สาธุ
กลัวโควิด
แต่มาวัดสว่าง
หนึ่งพวง
ครับ
ด้วยความรักเคารพกัน
ขอเทพรวยทันใจหนึ่งพวงขอ
นะ
นับถือเป็น
เท้า
เฮกันไปฮากันมาเนาะ
ครูบาอาจารย์
หนึ่งพวงขอเท้าหนึ่งพวง
จริงๆนิมนต์ท่านท่านไม่ไปไหนอะค่ะ
ขอเทพรวยทันใจเอาไปให้
เดี๋ยวนี้เขาดังฮะ
โอ้โห
ข้อเท้า
จริง
พูดซะดูดีเชียว
เทพรวยทันใจแท่ง
นะ
แท่ง
อ่ะตั้งใจเรียกเงินนะลูกนาสัง
ให้รวยทันใจ ให้หายยากหาย
ถือว่า
สิโม
จน
ถือว่าโชคดีมากๆเลยวันนี้
รวยรวยรวย เอาหนึ่งพวงหนึ่งพวงตรงนี้หนึ่งพวงตรงนี้
พรหมมา จะมหาเทวา
เอาขอพรนี้เออ
สัพเพยักขา
สาธุไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จนรวยรวยรวยจ้า
ปรายันติ พรหมา
ขอให้เทพรวยทันใจแค่
จะมหาเทวา
ซื้อที ขอผ่านผ่าน
อภิราภา
เออ
ภวันตุเม
กินนมเยอะๆเอาไปกินนมเยอะๆจะได้โตไว
มหาปุญโญ
ๆ
มหาราโภ
สาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน
ภ วันตุเม
รวยรวยรวยทันใจสาธุ
มิเต พาหุหะเต
แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆเรียนเก่งเก่งสวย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 เออสาธุ
พุทธ มะอะโอ นะโม พุทธายะ
เออสาธุ
วิระพโย
เอาใครจะขอพรเข้ามาใครจะขอพรเข้ามา
วิระโค
ใครจะขอพรเข้ามา
นายัง
ใครจะขอพรเข้ามาเร็ว
วิระหิงสา
มีพวงมาลัยตรงนู้นเลยทางนู้นมีพวงมาลัยสองพวงเอาไป
วิระทาสี
แจก
วิระทาสา
ให้ไปทำบุญพับยาวๆพับยาวๆพับยาวๆ
วิระอิทธิโย
พับเออยาวๆจะได้
พุทธัสสะ
หลายรอบ จะได้
มา
เออไม่เจ็บไม่จนสาธุ
นีมามะ
เออไปทำบุญ
พุทธัสสะ
สองใบหรือใบเดียว
สวาโหม
นะ
สัมป
ไม่ใช่ใบเดียวหรือสองใบ
ติฉามิ
เออใบเดียวโอเคเอาไป
สัมป ติฉามิ
รวยไป เออใบเดียวทำบุญสองใบขอหนึ่งใบ
สัมป ติฉามิ
ไปดวง
สัมปติชามิ
สองใบสอง ใจ เออ
สัมปติชามิ
จนไม่จนไม่จน
สัมป
รวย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 ทันใจสาธุ
ติชามิ สัมปติชามิ
เตรียมสองใบให้มือสองใบ เออ
สัมป
ให้ข้อเท้า
ติชามิ
ให้ลูกให้หลาน
สัมป
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน
ติชามิ เพลงเพลง
รวยรวยรวยทันใจ
พาพา
พระพุทธเจ้าค่ะ
หา หา
สาธุสาธุ
ลือลือ รวยรวย
เอาพวงมาลัยสองพวงดีดี
รวยไม่ร วย รวยไม่รวย รวยไม่รวย สิบหกถูกหรือไม่ถูก
หก
ถูกหรือไม่ถูก
หก
ถูกหรือไม่ถูก
หก
ดีหรือไม่ดี
ดี
ดีหรือไม่ดี
ดี
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สาธุ
จงโชคดี
อ่ะ เนี่ยเอาไปกินอีกแล้ว แม่เรากำลังจะ ใช้
วันนี้
สโลแกนเลย
วันนี้โยมโชคดีมากมาก
เอาอธิษฐานอธิษฐานขอให้ลูกหลานข้อเท้าไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวย
นี่ไม่บอกว่ามาเนี่ย มาจอดแล้วมาบอกว่ามา
ใช่
ผมก็เลยแหมงงไปหมดเลยด้วยความรักเคารพวันนี้โยมโชคดีนะถือว่าโชคดีมากมากเลย
แม่ไม่อ๋อสาธุ สาธุให้คุณแม่ แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะ
นี่อยุธยาต้องลืมสิ่งเทพข้าพระคุณ
เอาอายุอายุ
มานครปฐม
ใช่
อายุยืนไปหลวงพ่อแป๊ะบอกคาถา
หลวงพ่อแป๊ะ
<laughs> แล้วสมเด็จธงชัยอ่ะ
ใจไว้กินข้าวไว้ขับถ่ายไว้นอนหลับไว้นะ
โอ้ยไม่กล้าแตะ เสียว
อยู่เป็นร้อย สา แต่รุ่นนี้ไม่เอาแล้วโอ้นี่
อ่ะ ทำอย่างนี้
คนรุ่นนี้บอกไม่เอาแล้วเลย
แบงค์มันมีสองใบหนึ่งใบ
ใกล้แล้วใกล้จะเข้าเขตแล้วอริยะ
เก็บพับ พับแบงค์เป็นรูปพีระมิดใครใครยืมแบงค์ไปสิเดี๋ยวจะพับให้โยมดู นะ แบงค์ได้ไหมแบงค์แบงค์ร้อย
เอาใครจะขอพรพระท้าวหิรัญยหุข้อเท้านานๆเทพรวยทันใจ
เออมายืมไปสิ เอานี่
คำยาวๆครับ
ดูนะลูกดูให้ดี
ขึ้นตรงแท่นอย่างเดียวให้บอกให้เทพรวยทันใจให้ เออเทพรวยทันใจเจ้าขาแท่งให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลรวยรวยรวยทันใจด้วยนะ
ดูให้ดีแล้วดูให้ดูดังเนี่ย
พระพุทธเจ้าค่ะ
มันมีคนก็ส่งมา
ขอให้
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยกูไม่ใช่ชื่อนะกูชื่อแป๊ะให้เปลี่ยนรัก
ไปเอาตรง
รักแป๊ะจุ๊บจุ๊บ
ทานตู้สังฆทานตรงนู้นนะครับ
นี่ ให้เป็นรูปนี้
เอาพวงเงินของเทพรวยทันใจพอเงินของข้อเท้า
พับแบงค์ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด เอาอย่างไงก็ได้ให้เป็นสามเหลี่ยมพีระมิด
แจ้งให้ไม่เจ็บไม่จนแจ้งให้รวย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 ทันใจ
นะลูก ถ้า ศาสนาพุทธ เรียกมักอะอุ
แจ้งให้ไม่เจ็บไม่เจ็บแจ้งให
เรียกเงินเรียกทองเข้าตัว นะนี่แต่ถ้าเป็นอียิปต์ฟาโรห์เขาเรียกพีระมิดดึงดูดเงินทองทรัพย์สินเข้ากระเป๋าพอเสร็จแล้วให้เสียบลงกงๆอย่างนี้อ่ะโยมของใครให้เสียบลงกงๆให้พีระมิดมันแหลมขึ้น เสียบไปใบเดียวใส่กระเป๋าตังค์แล้วปิดทันที นะเสียบแล้วปิดทันทีอีกหนึ่งใบ ทำบุญถวายให้แก่เทวดาในตัวเรากรรมการวัดสว่างอารมณ์อยู่ไหนจ๊ะเดินเก็บโยมคนละร้อย นะเอาโยมเงินที่จะทำบุญจบอธิษฐานถึง พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะและ และเจ้าที่เจ้าทาง จบเสร็จก็ใส่บาตรเนาะ เอาเดี๋ยวผมกรวดน้ำให้เนาะอันเมยัง อุทิสนายิคานทายโยปนา ไม่เสเอ อิมินาปุญญกเม นาปัจจยาคุณตเรจริโยวการาชมาตาปิตาจยานกาวิโยมมังสุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจาพระมมราอินทา จตุโรกปาราชเทวตายะโอ มิตามนุสาจมรตาวิกาปิจาสัพเพสตาลุเกโหตุปุญญานิปักตานิเมสุขังกติตังเตโตเกปัง ปาเปโตมตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาอิปาหังตุระเปเทวตานุปาทานเจตนัง เยสตานีนาจมายาวนิปานโตมังนัสสันตุสัพพตาเยวายตะจาโตภเวภเวชุจิตังติปัญญาสังเลโกเรียมินามาราระ
รับลูกคนละเจ็ดดอกคนละเจ็ดดอกนะ
พนโน พระสังฆาตุตปริเยสุเมพุทธาติภวโล นาโตตโมนาโตรุตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตโตรมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละ พันตุ มา สาธุสาธุสาธุอ่ะ
อย่าลืม
เดินเก็บเลย
คุณโยมไปจากวง
อ่ะคนละร้อยในข้างหน้านี่
โชครับ
อันเอ้ยเดินเก็บเก็บทุกท่านนะ
แต่ตาม
ทำพิธีถือว่าเป็นค่าครูนะลูกถวายหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค เจ้าตำรับเจ้าพิธี
โยม
ค่าครูนะสาธุ
ก็เอาจะเป็นกล้วยก็ดี
ทำร้อยขอให้กลับไปล้านนะ
ก็เอาแล้วแต่เราเอออ่ะเชิญจ้ะ
ใครทำร้อย ให้กลับไปร้อยล้านแล้วกัน ใครทำธุรกิจก็ขอให้รวย อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ไม่เจ๊งไม่จนไม่เจ็บ รวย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 ทุกท่าน อ่ะ ในเมื่อมาวัดสว่างแล้ว ขออนุญาตขายของหน่อยนะ อันนี้
ใช่ไม่ใช่มันใช้งานไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยวหาเราเป็นพ่อค้าแม่ขาย
ทำไม
เออเอออะไรไม่เจอเลยไอ้ชมตลาดคุณคุณ พญาน้อยชมตลาด อ่ะนึกแล้วนึกนึกนึกดินึก
อันนี้ ท้าวเวสสุวรรณ แต่เป็น เขาเรียกว่า ปางตมุตมิโยมเขาเรียกกันอย่างนั้น คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าแห่งฝูงผี และก็ยังเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ นะ นี่แล้วก็เรียกไมคอนอย่างนี้นะที่อาสมอยู่ทั้งสามพันได้องค์เนี้ย นะ อยู่ทั้งสามพันนี่มันมี พิฆเนศรวมมาได้ยังไงนะมันคัดออกนะเนี่ย พิฆเนศมันแพงกว่านะ เปล่าจะขายพิฆเนศเนี่ย
ตายแล้ว นี่
อ่ะ
ลืมไปแล้วไม่ได้จ่ายช่วยน้ำท่วมกันเลยสี่เนตหนึ่งหมื่นบาท
นี่ สาธุ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ที่อาสมฤาษีเนรสามพันห้า นะ วันนี้ใครอยากได้อยากรวยมาลุกมาเอามาสองร้อยพอมา เอาแค่สองร้อยใครอยากเอามาลุก มา เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เอาเงี้ยมาทำบุญแล้วกัน แยกแยกเอาพิเอาพิฆเนศออก หรือดูดูก็ได้ดูให้ดีเอาลุกมาลุกมาต่อแถวกันเร็วนี่โยมเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีสวยนะท้องตลาดไม่มีอ่ะ เอออันนี้เรียบอย่างดีนะเออสาธุท้าวเวสสุวรรณโนโคคัญญโคอิติปิโสภควายักขพัตตาเวสสะพุทธสะเวสสะพุทธ